สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เจ็ดดาบ อัศวินไม้เท้า หกไม้เท้า สิบไม้เท้า คนวันอาทิตย์นะคะ ด้านของการงานนะคะ ในวันนี้นะคะ เขาเรียกว่างานเยอะนะคะ อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ในวันนี้นะคะนะความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะ บางคน มีโอกาสต้องยกของหนักๆได้ด้วยนะคะ ทำงานทั้งเจ็ดวันนะคะ คุณเป็นคนขยันกระตือรือร้นนะคะ มีดวงเดินทางเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะ การพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสาร การสอบการแข่งขันนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ใครว่างงานตกงานนะคะ ก็เขาเรียกว่า มีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่นะคะ ทำสิ่งใหม่ๆ หรือทำอยู่แล้วก็มีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะ แต่เรียกว่าในวันนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ด้วยเขาเรียกว่าความรับผิดชอบนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานมันค่อนข้างจะเยอะนะคะ ด้านของการเงินนะคะ คุณก็จะได้มาด้วยความขยัน แต่วันนี้นะคะ ใครหลายๆคนอาจจะหมดไปกับ ซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะ ด้วยอาจจะด้วยการงานที่ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อย อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนได้ด้วยนะคะ ในส่วนของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองนะคะ ใครบางคนนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะ บางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงิน หรือแอบมีคนแอบคุยอยู่หรือเปล่านะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขเจ็ดศูนย์ หกศูนย์นะคะ เจ็ดศูนย์หกศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ เจ็ดดาบนะคะ สามเหรียญ คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ ในส่วนของการงานนะคะ ยังมีลูกค้าเก่าๆนะคะ ณ วันนี้นะคะ หรือว่าในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าจะมีลูกค้าประจำนะคะ แวะเวียนเข้ามาตลอด ธุรกิจส่วนตัวนะคะ คำพูดมีเสน่ห์นะคะ เขาเรียกว่าปากเป็นเอกนะคะ ลูกค้าไม่ขาดนะคะ หรือประเภทนายหน้านะคะ การติดต่อนะคะ เกี่ยวกับการซื้อการขายนะคะ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ความสำเร็จนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ จะมี โชครับเงินก้อนใหญ่นะคะบางคนก็อาจจะได้จากผู้หญิงนะคะผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะรวมทั้งมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะนะราชินีเหรียญเจ็ดดาบนะคะน่าจะมีโชคจากการเล่นหวยนะคะจากการเล่นการพนันได้นะคะสี่ ดาบนะคะในช่วงนี้นะคะคนวันจันทร์นะคะระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพไว้บ้างนะคะนะกล้ามเนื้อนะคะปวดตามกระดูกนะคะปวดเข่าหรือบางคนเกี่ยวข้องกับฟันนะคะถอนฟันอุดฟันนะคะขูดหินปูนพวกนี้นะคะนะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่ มีคู่ครองนะคะ นะบางคู่นะคะบางคนนะคะมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองบางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินแอบยักยอกเงินนะคะหรือมีแอบมีคนแอบคุยอยู่หรือเปล่านะคะคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะแต่คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากพ่อยิปซีนะคะมีเลขเจ็ดสามศูนย์สี่นะคะเจ็ดสามศูนย์สี่นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ The Hierophant คนวันอังคารในช่วงนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะให้ความรักให้ความเมตตานะคะนะเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะคะจิตใจดีงามบางคนนะคะอยากไปวัดอยากไป ปฏิบัติธรรมนะคะเกี่ยวข้องกับศาสนาเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ นะก็ เดินทางไปไหนในช่วงนี้นะคะแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะบางคนอาจจะชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะอยู่กับบ้านนะคะหรือใครที่กำลังศึกษาหาความรู้นะคะปริญญาเอกปริญญาโทนะคะในช่วงนี้นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะคุณมีความขยันมีความเพียรพยายามมีความกระตือรือร้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือว่าการเรียนนะคะการศึกษาการสอบการแข่งขันนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะนะใครว่างงานก็มีโอกาสได้งานนะคะเจ็ดถ้วยนะคะความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะก็มีเข้ามามากมายนะคะอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองวางแผนไว้นะคะนะทำได้นะคะในช่วงนี้นะคะเก้าไม้เท้านะคะรักและก็หวงแหนเกี่ยวกับด้านของการงานที่ทำอยู่รักและก็หวงแหนเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาที่ตัวเองกำลังศึกษาอยู่นะคะนะในสิ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคนวันอังคารในช่วงนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะในส่วนของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะและก็การเงินซะมากกว่านะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขห้าเจ็ด เจ็ดเก้านะคะห้า เจ็ดเจ็ด เก้านะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ กัลยาณมิตรนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะมีดวงเดินทางนะคะมีดวงลงทุนนะคะนะเกี่ยวข้องกับ การงานนะคะใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะ หรือบางคนก็มีดวงได้รถใหม่อยากได้รถใหม่อยากเปลี่ยนรถใหม่หรือว่านำรถเข้ารีไฟแนนซ์ใหม่นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ การเงินนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ Wheel of Fortune นะคะก็เรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะได้เงินแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะบางคนได้ซื้อที่ใหม่ได้ซื้อบ้านใหม่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะจะพูดจะคุยจะติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะคะ Tower นะคะทุกขลาภได้เหมือนกันนะคะ นะได้เงินมาก็มีโอกาสมีที่จะเสียเงินก้อนได้นะคะ Tower นะคะเราได้เงินมาเราก็ต้องรีบไปทำบุญก่อนนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะ อยู่ในช่วงของการทุบขุดเจาะก็ได้นะคะนะการทุบการขุดการเจาะการตอกเสาเข็มการก่อสร้างนะคะปรับปรุงนะคะสิ่งต่างๆนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะรวมทั้งในช่วงนี้คนวันพุธนะคะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่โยกย้ายที่อาศัยมีการ โยกย้ายที่ทำงานได้ด้วยนะคะ รวมทั้งใครบางคนนะคะจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายมีโอกาสเดินทางไปร่วม งานศพงานอวมงคลมีดวงนำรถเข้าอู่นะคะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะโชคลาภนะคะยวดยานพาหนะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หกนะคะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หกนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ ด้านของการเงินนะคะ จะได้รับ ข่าวดีนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นเงินก้อนนะคะ หรืออะไรใครหลายๆคนนะคะ มีดวงลงทุนนะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างนะคะนะใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะนะอยากได้รถใหม่อยากซื้อรถใหม่อยากเปลี่ยนรถใหม่ หรือว่านำรถเข้ารีไฟแนนซ์นะคะ ในช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ The Death นะคะนะเกี่ยวข้องกับ สุขภาพบางคนเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ กินยาหาหมอหมอนัดอยู่หรือเปล่านะคะ หรือมีโอกาสเดินทางไปทำบุญลงศพ หรือไปเยี่ยมคนป่วย หรือไปงานศพได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เก้าไม้เท้านะคะนะการงานนะคะ ในช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยๆกับงานนะคะนะงานเยอะงานมากความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะ อาจจะบางคนอยากลาหยุดอยากลาพักร้อนนะคะ อยาก ออกงานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงาน แต่ก็มีนะคะ มีดวงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เรียกว่ามีดวงโยกย้ายงานนะคะนะอาจจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ นะก็เขาเรียกว่าจุดหักเหนะคะเจ็ดดาบนะคะ นะบางคนก็เขาเรียกว่างานต้องเคลียร์ต้อง ปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ ค้างคาอาจจะต้องรีบเคลียร์รีบ ทำให้มันเสร็จก่อนปีใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะพวกเจ็ดดาบนะคะเจ็ดดาบพวก เก้าไม้เท้าเดอะเดนนะคะนะความรับผิดชอบเกี่ยวกับการงานที่มันค่อนข้างจะเยอะนะคะ เคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่ ทำงานประเภทลูกจ้างประจำนะคะ ในวันนี้นะคะ หรือว่าในช่วงนี้เราอาจจะ โดนกินแรงนะคะ จากเพื่อนร่วมงานได้นะคะนะวันนี้การงานอาจจะไม่ราบรื่นอย่างที่คิดนะคะ จะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนต้องใจเย็นๆนะคะ ส่วนทางด้านของ ใครที่ทำงานทางด้านประเภท แพทย์หมอพยาบาล ทุบขุดเจาะการก่อสร้างนะคะ คนขายประกันนะคะ มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ งานทางด้านประเภท นี้นะคะ ค่อนข้างจะ งานเยอะนะคะ งานเยอะงานมากนะคะ การเงินนะคะของคนวันพฤหัสนะคะ มีดวงต้องการเขาเรียกว่ามีโอกาสนำรถเข้าอู่นะคะ เปลี่ยนแปลงซ่อมแซมอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะ หรือนะคะ โน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะ ได้ด้วยนะคะ ความรักของคนวันพฤหัสนะคะ ต้องระวัง ความรู้สึกต้องระวังสิ่งต่างๆนะคะ มีโอกาสมีปัญหา มีโอกาสมีปากเสียงนะคะ บางคนนะคะ มีบางสิ่งบางอย่าง เขาเรียกว่าปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะ บางคนเหนื่อยๆกับคนรักเหนื่อยๆกับคู่ครองได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือแอบมีคนแอบคุยอยู่หรือเปล่านะคะ ระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ มักจะมีคนเข้ามารักมาชอบ แต่มักจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะ โชคลาภนะคะ ยวดยานพาหนะจะให้โชคนะคะรวมทั้งอายุคนเสียชีวิตจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ สาม เก้า เจ็ดนะคะศูนย์ สาม เก้า เจ็ดนะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ The Magician นะคะ คนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะ สติปัญญาความละเอียดความรอบคอบนะคะ Sixth Sense ลางสังหรณ์แม่นยำแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะ ใครหลายๆคนกำลังคิดอยากเริ่มงานบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีงานประจำอยู่แล้วอยากต่อยอดธุรกิจนะคะทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างได้ดีนะคะ ใครค้าขายทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะนะเน้นไลฟ์สดหน่อยนะคะ คุณเป็นคนช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะ ในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าการเงินจะได้จากคำพูด จะได้จากความสามารถของเรานะคะ Sixth Sense แม่นยำเป็นหมอดูแก้ไขก็เรียกว่าทำนายทายทักออกไปค่อนข้างจะแม่นยำนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ มีดวงเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ นะมีดวงเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ มีดวงโชคลาภนะคะ ใครมีใครที่ชอบการเสี่ยงดวงก็เรียกว่าจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ คิงดาบนะคะ ความเข้มแข็งความมุ่งมั่น ความอดทน มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจ หรือว่าใครหลายๆคนกำลังคิดอยากจะ เดินทาง เขาเรียกว่า มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการได้ด้วยนะคะ ห้าถ้วยนะคะ กังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงคนวันคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะ รวมทั้งนะคะจะได้รับข่าวคราว การเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะ บางคนเขาเรียกว่ามีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพนะคะ สุขภาพนะคะของคนวันศุกร์นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับ ลำไส้นะคะ ท้องเสียท้องผูกนะคะ ปวดแขนนะคะ ปวดหัวไมเกรน ปวดไหล่ปวดต้นคอด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่ มีคู่ครองนะคะ มีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะ คนที่ เป็นโสดนะคะ มีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียล แต่จะเป็นคนที่ อกหักมาก่อน หรือว่าเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ รวมทั้งอายุคนเสียชีวิตจะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้านะคะ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้านะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะหกเหรียญคนวันเสาร์นะคะในช่วงนี้นะคะด้านของการเงินนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาหรือเรียกว่า มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะการให้ทานการบริจาคทานนะคะจิตใจดีงามนะคะบางคนก็อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะมาหยิบมายืมทางการเงินของเราก็ได้ด้วยนะคะ Judgment นะคะนะละเอียดรอบคอบนะคะใครหลายๆคนนะคะคิดทบทวนอดีตคิดทบทวนในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะนะอดีตสอนอะไรมามากมายนะคะบางคนก็ปลงปลงกับชีวิตนะคะอยากไปวัดอยากเข้าวัดอยากปฏิบัติธรรมอยากสวดมนต์นะคะนะได้นะคะ Judgment นะคะเป็นไพ่แห่งคำพิพากษานะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดนะคะเราก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์จากความเครียดนะคะนะจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ใครที่มีคดีความนะคะก็จะสิ้นสุดลงนะคะศาลจะยกฟ้องนะคะ โหยดวงดีคนวันเสาร์นะคะเดอะซันนะคะดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีนะคะแสงสว่างนะคะกำลังจะเข้ามานะคะเขาเรียกว่าการงานการเงินสุขภาพความรักใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานแบบ อาจจะไปได้บริษัทที่มั่นคงหรือมีชื่อเสียงหรือใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะในช่วงนี้นะคะจะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หุยดวงดีมากเลยคนวันเสาร์นะคะ The Sun หนึ่งเหรียญนะคะ อ่า Judgment นะคะ นะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะได้แบบกระทันหันจะได้แบบคาดไม่ถึงนะคะ นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะจะได้มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงดวงของเรานะคะเขาเรียกว่าจะมี สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะคะด้านของความรักใครบางคู่นะคะอาจจะได้รับของขวัญของฝากจากคนรักนะคะคนรักอาจจะซื้อทองซื้อของมีค่านะคะมาให้หรือบางคนอาจจะมีคนที่มีคู่นะคะอาจจะมีบุตรหลานนะคะบริวารนะคะตั้งท้องตั้งครรภ์ก็เป็นโชคลาภอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะนะใครที่อยากมีลูกนะคะก็จะได้เขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะใครโสดจะมีโอกาสพบรักเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะนะก็เรียกว่าเป็นความรักที่ติดตามกันมานะคะหรือมีโอกาสแต่งงานแบบกระทันหันแบบฉับพลันได้ด้วยใครที่กำลังวางแผนงานแต่งงานอยู่นะคะนะก็จะเขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ โชคลาภนะคะ โชคลาภของคนวันเสาร์นะคะบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคนะคะหรือว่าอายุของเราก็ได้นะคะลองเสี่ยงดูนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข หกศูนย์เก้าหนึ่งนะคะหกศูนย์เก้าหนึ่งนะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ